สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ที่ตระกูลมวย Channel ครับอยู่กับผมภาพและเสียงยาโดยบางยามลมาดผู้เอกนำรายการมวยมันวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตครับเป็นมวยรอบ ซี พี เงินล้านครับเป็นการชกกันระหว่างเพชรธรรมราชพอวิเศษยิมครับหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์กางเกงสีแดง เจอกับโนบิตะซีโน่มวยไทยหรือว่าโนบิตะบาสทุ่งเขาหลวงครับหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เท่ากันเป็นฝ่ายน้ำเงิน น่าสนใจครับหนักแรงด้วยกันทุกลูกครับ อยู่ที่ว่าใครจะโดนของใครหล่นกันก่อนกันครับดูครับ เตียสั้นครับมะขามข้อเดียวครับ ประเภทหลับหล่นครับถ้าโดนจังๆครับ แต่อยู่ที่ว่าใครจะโดนของใครก่อนเท่านั้นเองครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับอาจารย์ดอนชัยทาธิ เนี่ยโอ้ย โอ้ศอกซ้ายนี่ไม่โดนครับถ้าโดนนี่น่าจะหลุดแล้วหัวของโนบิตะ แต่เป็นความโชคดีครับไม่โดนครับดึงตัวหลบได้ โอกาสที่ไม่ครบยกนี่เป็นไปได้สูงครับ ซ้าย ดูครับใครจะหล่นใครจะหลับ โอกาสที่ไม่ครบยกเป็นไปได้สูงครับอย่างที่ผมบอก ซ้ายยาวๆเตะขาเจาะยางนี่ครับ เจาะเข้าไปสับกันเจาะครับยางใครจะดีกว่ากันครับ โอ้โดนเตะขาครับซ้าย ขวามาโอ้โห เตะแบบนี้ขาใครหักก่อนกันครับดูครับ ตะปูเรือใบโรยใส่กันแล้วครับดูครับ นี่ครับหมัดกับเจาะยางครับ ใครจะหลับใครจะหล่น ของใครจะแม่นกว่าครับดูครับ หมดยกที่สองครับโอ้สุดมันครับ ตามต่อไปที่ยกที่สามครับคู่เอกนำรายการใครหลับใครหล่นใครจะแม่นกว่ากัน ระหว่างเพชรธรรมราชพอวิเศษยิมกับโนบิตะครับ ความได้เปรียบก่อนปล่อยตัวยกสามครับอยู่ที่น้ำเงินเจ็ดสี่ครับมาดูครับยกนี้ครับเพชรธรรมราชจะเร่งเกมขึ้นมาได้หรือไม่ครับซ้ายยาวๆ จิ้มขวาลำตัวโดนบวกศอกอย่าเดินเพลินครับโนบิตะเพราะว่าเพชรธรรมราชเองก็มีศอกมีหมัดครับ ต่อยกันแบบนี้ไปโกรธกันมาตั้งแต่ชาติไหนครับ โอ้ยบวก สุดมันครับดูครับ ฮุกซ้ายโอ้ ไม่ไหวครับจบเลยครับโอ้โห ทางด้านโนบิตะ เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกไปในยก ที่ สามครับ มีคู่มีคู่พี่ ก็เป็นทางด้านเพชรโนบิตะครับเอาชนะน็อกเพชรธรรมราชไปครับ